เปิดภาพล่าสุดจอนนี่แอนโฟเน่หลังศัลยกรรมครบ 2 เดือนหล่อจนต้องร้องว้าว เมื่อไม่นานมานี้ทางด้านนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างจอนนี่แอนโฟเน่ตัดสินใจทำศัลยกรรมครั้งใหญ่ในชีวิต ผ่าตัดศัลยกรรมดึงหน้า3ส่วนเพื่อกระชากวัยทำเอาหลายๆคนอดที่จะเห็นไว้ไม่ได้จริงๆ โดยก่อนหน้านี้ทางด้านจอนนี่แอนโฟเน่อัปเดตใบหน้าหลังศัลยกรรมครบ 3 อาทิตย์ ซึ่งงานนี้ก็ต้องบอกเลยว่าทำเอาเจ้าตัวปลื้มใจในใบหน้าแบบสุดๆงานนี้ถึงกับมีชาวเน็ตเข้ามาเรียกว่า น้องจอนนี่ทำเอาเจ้าตัวถึงกับเอ่ยปากบอกว่าน้องจอนคำนี้ไม่ได้ยินมานานมาก ภาพล่าสุดจอนนี่แอนโฟเน่หลังศัลยกรรมครบ 2 เดือนได้ออกมาโพสต์รูปภาพคู่กับภรรยานกจริยา ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าหน้าเจ้าตัวนั้นเด็กลงมากๆเลยทีเดียวแม้จะเพิ่งผ่านไปได้เพียง 2 เดือนกว่าๆว่าแต่จะเด็กลงขนาดไหนไปชมจากภาพกันได้เลย